ในโลกของยานยนต์แห่งอนาคตที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีเพียงไม่กี่ค่ายที่สามารถผสานความแข็งแกร่ง ความหรูหรา และนวัตกรรมได้อย่างสมบูรณ์แบบ และหนึ่งในนั้นคือโตโยต้าวันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับยานยนต์ ระดับตำนานที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำลายทุกขีดจำกัดของรถบ้านนั่นคือ 2026 Toyota Hike Cruse 66 Motorhome รถบ้าน 6 ล้อสุดล้ำ ที่ไม่ได้มีดีแค่ขนาดใหญ่ แต่คือผลงานชิ้นเอกของวิศวกรรมอัจฉริยะที่รวมเอาพลังของรถออฟโรดเข้ากับความหรูหราของโรงแรมระดับ 5 ดาว ทันทีที่คุณได้เห็นรูปลักษณ์ภายนอกของ Toyota Hike Cruse 66 Motorhome สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความเหนือชั้น มันไม่ได้เป็นเพียงรถบ้านธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังและศักดิ์ศรีตัวถังออกแบบในสไตล์อวกาศใช้เส้นสายคมชัดทรงเหลี่ยมแนวฟิวเจอริสติกคล้ายยานรบจากอนาคต โครงสร้างทั้งหมดทำจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงสูงผสมอลูมิเนียม และคาร์บอนไฟเบอร์ เพื่อให้ทั้งเบาและทนต่อทุกสภาพอากาศสีตัวถังแบบทูโทน ระหว่างเทาเมทัลลิก และดำด้านตัดด้วยเส้นไฟเลดสีทองที่ส่องสว่างรอบคันทำให้ดูหรูหรา และมีเอกลักษณ์กสเฉพาะตัวด้านหน้าโดดเด่น ด้วยกระจังขนาดใหญ่ พร้อมโลโก้โตโยต้าที่ออกแบบใหม่ ในแนวเรขาคณิต มีระบบไฟหน้าแบบเมทริกซ์เลดอัจฉริยะที่สามารถปรับแสงตามสภาพถนน ได้อัตโนมัติกันชนหน้าแบบบึกบึน พร้อมไฟ daylight ลากยาวแนวโค้งคล้ายปีกนกเพิ่มความล้ำสมัยส่วนล้อทั้ง 6 ล้อเป็นล้อขนาด 24 นิ้วหุ้มด้วยยาง All Terrain ขนาดใหญ่ จาก Bridgestone ที่ออกแบบมาเฉพาะสำหรับรุ่นนี้ช่วงล่างเป็นระบบไฮดรอลิกปรับระดับอัตโนมัติทำให้ตัวรถสามารถยกสูงหรือต่ำลงได้ตามสภาพเส้นทางไม่ว่าจะเป็นทางหินทางทราย หรือทางโคลนจุดเด่นอีกอย่างคือไฟท้ายดีไซน์แบบเส้นเลดแนวนอนที่ยาวต่อเนื่อง ตั้งแต่ข้างซ้ายถึงขวาพร้อมโลโก้ Hike Cruse 66 แบบลอยตัวเพิ่มความหรูแบบล้ำอนาคต ช่องเก็บสัมภาระด้าน หลังเปิดด้วยระบบไฟฟ้าแบบสัมผัสเดียว และยังมีแพลตฟอร์มพับออกได้สำหรับวางมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์แคมป์เมื่อเดินเข้ามาด้านใน Toyota Hike Cruse 66 Motorhome จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังก้าวเข้าสู่ห้องสวีทในโรงแรมระดับ 6 ดาวภายในตกแต่งด้วยโทนสีเบจครีมตัดกับไม้โอ๊กแท้และอลูมิเนียมขัดเงาพื้นเป็นลายไม้กันลื่นระบบไฟภายในเป็นแบบ Ambient Light ปรับสีไอดอกกว่า 64 โทน เพื่อสร้างบรรยากาศตามอารมณ์ห้องโดยสารมีระบบควบคุม ด้วยเสียง AI ที่สามารถสั่งเปิดม่านเปิดไฟหรือปรับอุณหภูมิ ได้เพียงพูดคำเดียวส่วนของห้อง นั่งเล่นอยู่ตอนกลางรถมีโซฟาหนังแท้ปรับไฟฟ้ารองรับการเอนนอนได้ถึง 160 องศามีโต๊ะกลางอัจฉริยะที่สามารถแปลงเป็นจอภาพสัมผัส 15 นิ้วใช้ควบคุมระบบต่างๆของรถได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นระบบเสียงระบบไฟหรือกล้องรอบคันหน้าต่างขนาดใหญ่ ใช้กระจกกันรังสี UV พร้อมระบบปรับความทึบแสงอัตโนมัติทำให้ภายในรถดูโปร่งโล่งแต่ยังคงความเป็นส่วนตัว ส่วนห้องครัวใน Toyota Hike Cruse 66 ถือว่าล้ำสุดในบรรดารถบ้านทั้งหมด ที่เคยมีมาพร้อมเตาไฟฟ้าแบบ induction 2 หัวตู้เย็นขนาดใหญ่ 120 ลิตร เครื่องชงกาแฟในตัวและเครื่องกรองน้ำอัตโนมัติจากระบบกรอง 3 ชั้น พร้อมจอแสดงผลอุณหภูมิ และสถานการณ์ใช้งานทุกอย่างควบคุมผ่านหน้าจอสัมผัส ขนาด 10 นิ้วที่ฝังอยู่กับผนัง ห้องนอนหลักอยู่ด้านท้ายรถออกแบบ ให้เป็นห้องแยกมีเตียงขนาด king size พร้อมระบบปรับอุณหภูมิเครื่องนอนมีหน้าต่างสกายวิวเปิดรับแสงจากด้านบนมีระบบเก็บเสียงแบบแคปซูลเพื่อความเงียบสนิท ในยามพักผ่อน ผนังตกแต่งด้วยลายหนังสีน้ำตาลเข้มพร้อมไฟเรืองแสงรอบขอบเตียงให้ความรู้สึกอบอุ่นและ